โอ้โหตื่นเต้นโคตรโคตร
โหมันเท่นะ
โอ้ยสุดยอดโคตรเอา100
เออ
เต็ม 5 ลาโลภเนชั่นวันนี้เราอยู่กับ Deadpool
And
Wolverine
จะเป็นยังไงไปดูกัน
ไปดูครับ
สามัคคี
Happy birthday to you.
All right, okay.
เฮ้ยเก่ามาว่ะครบ
It's been a challenging few years, for sure, but I'm happy.
มี ผมเหรอ
That is because of each and every one of you. I'm the luckiest man alive.
Make a wish, buddy.
Wade Wilson? Who's asking?
เฮ้
Whoa, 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 whoa.
ย
Is that supposed to be scary? Pegging isn't new for me, friendo, but it is for Disney.
ไม่พ้นจริงๆกันเอง
เฮ้ยวิ
ต้องมีแซวอ่ะ
Mr. Wilson, you appear to have soiled yourself while unconscious.
I wasn't unconscious. Who are you? Why am I here?
Walk with me. Wait. You are special. This is your chance to be a hero among heroes.
นี
เฮ้ย
่
มาครบอ่ะ
I smell what you're stepping in, Sensei. Your little cinematic universe is about to change forever. I'm the Messiah. I am Marvel Jesus.
ชอบมาก
เออ อุ้ย
อย่างเท่ครับผม
โอ้โห
God, please! Oh my fuck!
เฮ้ย
God, I love this part.
เฮ้ยวิ่งมา
Wait!
เฮ้ยเมื่อกี้เราแค่ที่คุ้นๆมากเลยอะ เหมือนโลโก้ 20 Century Fox
มาว่ะ
Don't just stand there, you ape. Give me a hand up.
เด็ดโท
No, I'm actually okay. Thank you very much.
ช่วยช่วยดึงขึ้นแบบ ช่วยดึงขึ้นแบบ
ดึงขึ้นแบบโหด
เออ
14 กรกฎาคมนี้
โอ้ยน่าดูมาก
เฮ้ยกลางปีเหรอ
ในโรงภาพยนตร์
เฮ้ยตอนแรกคิดว่ามาปลายปี
กลางปีพี่กลางปีกลางปี
เออมาเร็วกว่าที่คิดส่วนตัวเป็น
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็น
ส่วนตัวคือเป็น
FC เป็น FC
main Deadpool อยู่แล้วไงต้องบอก
อุ้ยอืม
แล้วคือต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็น official แรกเลยมั้งที่แบบประกาศว่าเนี่ยอยู่ใน Marvel Studio แล้วอ่ะ
อ่
อืม
คือโอ้โห
า
ตื่นเต้นโคตรๆแล้วแบบน่าดูมาก
น่าดู
น่าดูสุด
เออน่าดูมากเออเพราะว่าชอบ Deadpool ทั้งสองภาคแรกอยู่แล้วเนาะเพราะมันแบบมีเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่มีความเกรียนแบบว่า
ๆอืม เออกู
ใช่
ตลกแล้วก็เขาเรียกนะหันมาพูดกับกล้องไหม
ส้นตีน เออเออเออ
ใช่
เออ
ใช่
เล่นกับคนดูแบบ
เออเล่นกับคนดูอะไรเงี้ยมัน
เออ
ต่อเนื่องมากแล้วก็แบบมุกแบบมุกแซวก็ยังแบบ
สนุกอ่ะ เออ เออ
<laughs> ยังคงความเป็น Deadpool แบบเต็มเปี่ยม
เออที่สำคัญเรท
เรียกว่า
R ด้วย
ใช่
เออ
จุดขายของเขาเลย
นี่แหละรอดูได้เลยอือหือ
แล้วก็เรื่องของนักแสดงก็น่าจะได้เห็นเยอะมาทีมเก่าๆที่อยู่ในเซตของ Century Fox เนี่ยกลับมาหมดเลย
อืม
ใช่ใช่แล้วก็คิดว่าเนี้ยน่าจะได้เห็นอะไรดีเพราะว่าเขาเอาเหมือนกับที่เราเห็นตัวอย่างมันเหมือนกับ
อืม
TVA อะนะเหมือน
อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
เอาหน่วย TVA เข้ามาเหมือนเอาเรื่องเนื้อเรื่องของโลกิมายำอ่ะอยากรู้เหมือน
TVA เออเออ
อืม
กันว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะพูดถึงกันนะเขามาดูดีกว่า
อ่า
อ่ะขอก่อนแล้วกัน
นะ
จัดไปพี่
ห้าเลย
เออเออ
<laughs> ไม่ต้องแน่นเพราะว่าโอ้โหทั้งฉากแอคชั่นฉากอะไรเนาะมันเขาทำถึงดีอะแล้วก็เมื่อกี้เห็นแบบฉาก
อืม
slow ตอนแบบว่าใส่ magazine อะโหแม่งเท่นะ
โอ้ยสุดยอดโคตรเอา
เออ เออเลยแบบว่าแบบถ้าดูฉากแอคชั่นก็ไม่น่าผิดหวังในเรื่องก็ยิ่งมีวูล์ฟเวอรีนแบบได้พี่ฮิวจ์แจ็คแมนกลับมาเล่นด้วยนะ
อืม
ใช่
เออนี่แหละมันคือความน่าดู
อันนี้แบบว่า โห
นี่แหละเลยให้ห้าเลย
สิ่งที่ตั้งตารอคอย
อ่ะเราอะ
อ่ะ
ให้ห้าเหมือนกันก็อย่างที่บอกว่าเป็นครั้งแรกที่มาวิลกลับมาทำ Deadpool ใช่ไหมก็รู้สึกว่าแบบอยากเห็นว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะของใน
ใช่
อ่า
จักรวาลนี้แล้วอ่ะเออมันน่าดูมันน่าสนใจมากเออ
อ่า
สำหรับผมเหรอผมให้100 เต็ม 5
อ่
เอ้ย
เอ้ย
า
บอกเลยว่าเรื่องนี้
เสียงแผ่วด้วยว่าจะให้
แฟนเกิน
แม่งแบบ
น้อย
แฟนเกิน
ว่า บอกว่าเรื่องนี้มันยิ่งรอมานานนะรอเหมือนกันว่าแบบมันจะออกไปในทิศทางไหนแล้วก็เอาจริงคือตั้งตารอมากๆแล้วก็แบบทุกๆอย่างของ
เออ
Deadpool มันอยู่ครบแบบที่ทั้งจุดขายใน
อืม
อืม
เรท R แล้วก็แบบแอคชั่นความเป็นไรเรโนความแซวความเกรียนทุกอย่าง Deadpool แม่งครบพี่ผมว่าในนี้
อืม
อืม
มันน่าโคตรน่าดูอยากดูแล้วเนี่ยเดี๋ยววันที่24
ใช่
อืม
กรกฎาคมเร็วแล้ว
อย่าลืมไปดูกันนะครับ
น่าดูมาก
ครับก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผม
เนี่ยเป็นไอทูละยิงปืน
อะไร
ลา
ลาโลภดูทุกเรื่อง